สวัสดีค่ะหนิงที่ปรึกษาการขายบริษัทคาร์ลอปโต้อิมพอร์ตสาขาลามินทาค่ะมีคำถามจากแฟนเพจถามมาว่าถ้านำเอาผาดลไฟเข้าห้างแล้วแล้วจอดรถขวางคันอื่นจะต้องทำอย่างไรวันนี้หนิงมีคำตอบให้ค่ะ ตอนนี้เราถึงห้างกันแล้วนะคะเดี๋ยวหาที่จอดกันดีกว่าเนาะเข้าซองไม่มีเลยนะคะราสักคู่สงสัยวันนี้เราต้องคงต้องจอดรถซ้อนทันกันละมาเดี๋ยวหนิงจะมาสอนวิธีกันนะคะ ตอนนี้เราจอดรถแล้วนะคะเราจะมาบอกวิธีการปลดเกียร์ว่างกันค่ะขั้นตอนที่1นนะคะเท้าให้เหยียบเบรกไว้นะคะอันที่สองจะมีจงเกียร์ p นะคะเรากดปุ่มไฟแดงให้ให้ดับปึ๊บโอเคลำดับที่3ม,มือเราจับที่เกียร์นะคะแล้วก็โยกไปทางซ้ายให้สุดอันดับที่4ดับเครื่องยนต์ค่ะอันดับที่5ดึงเกียร์ลงมาตรงเกียร์ n ค่ะเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เกียร์เราว่างแล้วค่ะเป็นยังไงบ้างคะเทคนิคนง่ายๆอย่าลืมไปใช้กันนะคะหากชอบคลิปนี้กดติดตามติดดาวกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ